สวนตอนแรกเป็นแบบนี้ฮะ นี่ อันนี้เป็นสวนที่ทำเองตอนแรกเลย หินเทเองในคลิปแรก อันนี้ก็เป็น อันนี้ปลูกเองจัดเอง แล้วก็มีกระท่อม กระท่อมอันนี้เนาะ นี่ให้ดู เริ่มต้นเป็นแบบนี้ครับ
เอาไว้ไหนอะพ่อ ฮะ ลองเอาไว้โน่นดิ
ดู อันนี้เราเอาหมากเหลืองออกไปก่อนนะครับ นี่ ตอนนี้ช่างกำลังเคลียร์พื้นที่ ดู ยายถางหญ้าไวมากเลย แต่ยายบอกว่าถ้าฝนตกแล้วถางหญ้าเนี่ยมันจะยาก ต้องเป็นดินแห้งๆ แล้วก็ราดน้ำ
มันจะ ได้ง่าย
ดินแห้งๆมันจะดายหญ้าง่ายครับ ดินเปียกมันจะดายยาก เมื่อก่อนผมก็คิดว่าดินเปียกเนี่ยมันจะดายง่าย แต่ดินเปียก <laughs> ดายยาก ได้ยากกว่าหญ้าแห้ง อันนี้ก็จะเป็นดินนะครับ เป็นดินที่เอาไว้ปูหญ้า ปลูกหญ้า แล้วก็เป็นดินรองพื้นโมกนะครับ อันนี้ก็จะเคลียร์เป็นบางส่วน เคลียร์เป็นอิฐแดงที่ผมเคยทำไว้เนาะตอนแรก เดี๋ยวตรงนี้ไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะเอาออกหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูครับ เป็นไงครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ เขาแค่เคลียร์นิดหน่อยตกแต่งให้ต้นไทรเกาหลีเนี่ยมันสั้นลง เพราะจากตอนแรกเนี่ยมันสูง ตรงนี้สวนหินตรงนี้ผมเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้รื้อตรงนี้ออก แล้วก็จะมาทำสวนหินตรงนี้เพิ่ม ตรงนี้จะเป็นสวนหินเพิ่มนะครับ นี่ เดี๋ยวจะมีการเท เขาเรียกว่าเททรายปูผ้าใบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาทำยังไง แล้วก็อันนี้ ตรงนี้นะครับ อันนี้เลยเขาทำเป็นแนวไว้ตอก อันนี้คือจะปลูกโมก ปลูกโมกทั้งแถบเลย เขาขุดน่าจะเป็นดินรองก่อน ตรงนี้ก็เขาก็เก็บหินใต้ล่าง ตอนแรกมันมีหิน อันนี้ก็จะเอาออกนะครับ กระท่อมอันนี้เอาออก อันนี้นี่โห ไดหญ้าเอี่ยมมาก อันนี้ก็เดี๋ยวก็ตกแต่งที่หลังนะครับ พวกไทรเกาหลีตรงนี้ ก็มีต้นมะม่วง ตรงนี้เดี๋ยวอันนี้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ปูหญ้าหมดเลยนะครับ อันนี้เขาเคลียร์เป็นพื้นที่ปูหญ้า วันนี้คือไดหญ้า พวกหญ้าที่มันขึ้นเองอ่ะ ผมก็เรียกไม่ถูกว่าหญ้าอะไร พวกแห้วหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะถูกย้ายหรือเปล่า อาจจะถูกย้ายนะครับ พื้นที่บ้านผมส่วนมากมันเป็นดินทราย ปลูกอะไรก็ต้องทำใจหน่อยนึงต้องเอาดินรองเยอะๆ อันนี้ เหลืองซะแล้วเสน่ห์จันทร์ นี่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวนี้ก็ตกแต่งทั้งหมดเลยวันนี้ถือเป็นวันแรกเอาไว้เคลียร์พื้นที่เคลียร์หญ้าออกทั้งหมดส่วนตรงนี้ไม่ได้ปูนะครับตรงนี้ไม่ได้ปูหญ้าตรงนี้จะทำเขาเรียกว่าอะไร เป็นผักสวนครัว ตรงนี้เราจะทำเป็นผักสวนครัวให้ลูกๆเรา เดี๋ยวตรงนี้เขาก็ตกแต่งให้เราอีก เดี๋ยวมาดูกันวันที่เขาลงมือทำนะครับว่าเวลาปูหญ้าออกมาทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะสวยขนาดไหน อันนี้ครับ เราจะลงต้นโมกกันแล้ว นี่ต้นโมกประมาณ50ต้นมั้งครับ ลงตามที่ ขุดไปแล้วแต่ทีนี้จะเทเขาเรียกว่าอะไรเทดินรองพื้นก่อน นี่เลยเทดินรองพื้นหลุมอย่างนี้เลย อันนี้ครับโมกเราเสร็จแล้ว ยาวไปถึงนู่นเลย ดูร่มรื่นดีครับแทนรั้ว เช้านี้ครับวันนี้เป็นวันที่จะเอาหญ้ามาลงแล้วครับนี่กำลังปรับพื้นที่ใหม่เก็บเศษเล็กเศษน้อยพื้นที่รวมนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดู นี่เก็บรายละเอียดหมดเลยครับ อันนี้เราปรับหน้าดินเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการลงดินก่อนที่จะเอาหญ้าลงนะครับ นี่ อันนี้ ปรับอย่างนี้เลย
สายถึงนี่ด้วยไหม สายน้ำถึงนี่ไหม
ถึงครับถึง อันนี้กำลังเกลี่ยปรับหน้าดินนะครับโดยใช้ตัวบดเนี่ยบด เป็นแนวๆไป อ๋อมันต้องโรยดินดำอีก
น้องแก้ม
อ๋อแกบอ๋อนี่แกบใช่ไหมครับ
ปรับเดี๋ยวมันต้องกิ้งกิ้ง
เศษรากมันจะเดินดีจ้ะ
อ๋อ
ทำให้เดินดี
อ๋อเพื่อให้รากมันเดินดีใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ แล้วมันก็จะขึ้นจ้ะ เนี่ยเดินไปนะลูกเดินไปเนี่ยมันจะเหมือนเราพับผ้า อืม เออ
อันนี้เป็นแกบดำนะครับ นี่อันนี้เป็นแกบดำโรยปูหน้าพื้นอีกทีหนึ่งเพื่อให้รากหญ้าเนี่ยมันเดินดีนะฮะ
มาพับครึ่งให้แม่
นี่เลยก็จะโรยทั้งหมด นี่เรากำลังจะปูหญ้าลงไปแล้วนะครับ
ได้เต็มก่อนเลย
ต้องไม่ต้อง พอแล้วลูกพอแล้ว
อ่ะอันนี้เอา เต็มเหลือเศษอะไรก่อนเพราะว่า เลย
โอ้ยน้องดี
เออเอาแค่นี้ก่อน
น้องดีปิด
แค่เสมอนะเสมอเสมอแผ่นนั้นเออ เดี๋ยวเทใส่
ปิดดิ ต้องปิดนี้
เก้าอี้มาให้แล้วนะแม่ เดี๋ยวเปิดแล้วก่อนเปิดแล้วก่อนเอา เปิดหน้าก่อน หยิบไปดิหยิบ
ไหนดูป้าเดินยากนะป้าจะต่อ
เปิดเลย ลูก ไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะล็อกหน้าด้วย
มันไกลปะ เยอะจริงๆแต่คนเนี้ยเยอะจริง
ไปเล่นตรงโน้นเลยไป
ๆต่อนะ
โน่นไปอยู่ตรงโน้น
ต่อ
เปียกแล้วนะเห็นไหมล่ะมานี่
เราพันก่อน มีอะไรพันสายไหม มีอะไรพันสายไหม
<laughs> มีเลย
เทปเทป เทปพันสายไฟมี
เดี๋ยวผมดูให้ครับ อันนี้ปูเสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ นี่พี่เขากำลังจะยก ไปปูตรงนู้นอีก อันนี้ ปูหญ้าเสร็จในส่วนตรงนี้แล้วนะครับ เป็นไงครับ สีเขียวชอุ่ม ปูเสร็จแล้ว อันนี้ตรงนี้กำลังจะทำสวนหินแล้วนะครับ เอาทรายมาปรับพื้นก่อน แต่ก่อนปรับพื้นเนี่ยเราเทเขาเรียกว่าปูผ้าใบไปก่อน ปูผ้าใบปูผ้ายางรองพื้นไปก่อน เพื่อไม่ให้หญ้า กันหญ้าขึ้นลุงเขาบอกว่ากันหญ้าขึ้น แล้วเราก็เอาทรายมาปรับตรงนี้นะครับ อย่างที่ลุงเขาบอก ข้างในเนี่ยจะต้องสูงกว่า พื้นด้านนอกเพื่อเป็นฮวงจุ้ยนะครับ ก็เหมือนกันต้นไม้ก็เหมือนกัน ต้นไม้ข้างในก็ต้องสูงกว่า ด้านหน้านะครับ เพื่อให้เป็นฮวงจุ้ย นี่อันนี้เราหญ้าเราเสร็จแล้ว อันนี้กำลังเป็นสวนหินครับ ชั้นแรกเราโรยลงทรายไปแล้วทีนี้ก็จะเป็นผ้าใบกันไว้ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เสร็จแล้วมันจะเป็นแบบไหน โอเคครับเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็น สวนหิน นี่จะเป็นแนวประมาณนี้นะครับ